สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ไว้ที่ 5 คู่นะครับซึ่งทั้ง 5 คู่นี้ก็เป็น 5 คู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยแล้วก็มีผลต่อการลุ้นแชมป์ของแต่ละลีกด้วยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ สรุปผลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับคู่แรกครับเป็นทีเด็ดบอลเต็งนะครับผมเลือกต่อไปที่รูตันทาวครึ่งลูกนะครับคู่นี้รูตันทาวเสมอไป 1-1 คู่นี้เสียเต็มนะครับแล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ VVIP นะครับคู่นี้สมาชิก VVIP จะได้รับเท่านั้นนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนฯ ซิตี้กับวัตฟอร์ดนะครับผมเลือกต่อซิตี้ที่2ลูกควบนะครับคู่นี้ซิตี้ชนะ 5-1 VVIP ตัวนี้กินเต็มนะครับแล้วก็ VVIP หน้าช่องนะครับเป็นไบเยิร์นมิวนิกครับกับดอร์ทมุนด์นะครับผมเลือกรองไปที่ดอร์ทมุนด์ลูกครึ่งนะครับก็เป็นไบเยิร์นเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป 3-1 คู่นี้เสียเต็มนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้เลือกวิเคราะห์ไว้ 7 คู่เมื่อวานนะครับอาร์เซนอลกับแมนยูผมเลือกรองไปที่แมนยูนะครับเป็นอาร์เซนอลเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่ 3 ครับแมนซีกับวัตฟอร์ดคู่นี้ผมเลือกเป็นคู่ VVIP อีกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกต่อไปที่แมนซีราคา 2 ลูกควบนะครับก็เป็นแมนซีเอาชนะวัตฟอร์ดไปด้วยสกอร์5-1 คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่ 4 ครับ เลสเตอร์กับแอสตันวิลล่าผมเลือกลองไปที่เลสเตอร์คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่ 5 ครับอินเตอร์มิลานกับโรม่าผมเลือกต่อไปที่อินเตอร์คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่ 6 ครับเบนฟอร์ดกับสเปอร์ผมเลือกลองไปที่เบนฟอร์ดราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มครับและคู่ที่ 7 ครับ เปแอสเชกับลองผมเลือกรองไปที่รองคู่ที่ 7 กินเต็มนะครับสรุปทั้ง 7 คู่ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับก็เข้าไปทั้งหมด 5 คู่แล้วก็ติดลบไป 2 คู่เรียกได้ว่าผลประกอบการเมื่อวานถ้าใครได้ตาม ที่หน้าช่องก็ถือว่าอยู่ในแดนบวกเลยนะครับผม สำหรับ 5 คู่ในวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2565 นี้นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างเอ็มโปลีครับเจอกับนาโปลีนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอคาโรกาสเตลานีนะครับจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเอ็มโปลีอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ไป 15 เกม ยิงได้ 42 เสียไป 60 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนครับ ส่วนฝั่งนาโปลีอยู่อันดับที่ 3 ยังมีลุ้นคว้าแชมป์อยู่นะครับแข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 59 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 67 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 2 ทีมนี้เคยเจอกันนับย้อนกลับไปนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเอ็มโปลีเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งนาโปลีครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นนาโปลีเปิดบ้านแพ้ให้กับเอ็มโปลี ไปด้วยสกอร์1-0นะครับซึ่งจากสถิติ head to head ตรงนี้ก็น่าสนใจตรงที่ผลประตูรวมหรือว่าเรทสูงต่ำของคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าทั้ง 10 เกมเนี่ยยิงเกินทะลุเป้าเรทสูงต่ำอยู่ที่ 7 เกมนะครับคู่นี้เวลาเจอกันทีไรก็มักจะยิงกันเยอะเสมอนะครับผม เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอ็มโปลีภายใต้การคุมทีมของออเรลิโอ แอนเดโซรีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 ราย ก็จะมีริคาโด มาชิซ่า นิโคลัส ฮาร์ต แล้วก็โลเรนโซ โตเนลลี่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเอ็มโปลีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีซิมอน ซูกอฟสกี้คริสเตียน อัสรานีแล้วก็ฟิลิปโป บันดิเนลลี่นะครับหน้าต่ำ2ตัวนะครับก็จะมีเนดิมเบลามีกับเฟเดริโก ดิฟานเชสโกนะครับหน้าเป้าก็จะวางอันเดียปินามอนติศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมลงลาดตักข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนาโปลีภายใต้การคุมทีมของลูเซโน สปาเลตินะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยสตานิสลาฟ ลาบอตกา โจนี่ ดิโลเซนโซแล้วก็เอลิฟ เอลมาร์นะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นกองหลังตัวเก่งอย่างคาริดูคูลิบาลีนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสปาเลติจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีฟาเบีย ลุยส์ ดิโก้ เดมเม่แล้วก็อองเดฟองอองกิซ่านะครับ3นรุกครับวันนี้จะมี เฮอร์วิง โลซาโน วิกตอร์ โอซิเมน แล้วก็โลเรนโซ อินซิเย่นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านเอ็มโปลีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับไม่เคยเอาชนะคนได้เลยเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดนี้เป็นเกมที่เอ็มโปลีครับแพ้ให้กับอูดิเนเซ่มาด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของเอ็มโปลีจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับเอ็มโปลีพาตีบวกอยู่ที่ 2 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนฝั่งนาโปลีนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่นาโปลีครับเปิดบ้านเสมอกับโรม่าไปด้วยสกอร์1-1 ซึ่งผลประกอบการของนาโปลีจาก 5 เกมที่ผ่านมานาโปลีพาตีบวกไปอยู่ที่ 2 เกม ยกไป 1 เกม แล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับทีมนาโปลีดูเหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับคุณภาพผู้เล่นนะครับก็ต้องบอกว่านาโปลีครับดูเหนือกว่าชัดเจนเหมือนกันนะครับซึ่ง key man ของฝั่งเอ็มโปลีก็จะเป็นปีอามอนตินะครับผลงานฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับจาก 32 เกม ยิงไป 10 ประตู แอสซิสต์ไป 2 ลูก ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ชั้นดีของเอมโปลีนะครับ ส่วนฝั่งนาโปลีก็จะมี key man สำคัญอย่างศูนย์หน้าตัวเก่งโอซิเมนนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 22 นัด กดไป 12 ประตู แอสซิสต์ไป 1 ลูก มีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.30 โดยโอซิเมนค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัวริมเส้นที่คอยป้อนบอลให้กับโอซิเมนก็จะมีโลซาโนกับอินซิเย่ซึ่งถ้าเราว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยเจ้าถิ่นเอมโปลีนะครับเรียกได้ว่าน่าจะหมด passion ไปพอสมควร เนื่องจากเอมโปลีครับไม่ชนะใครมาแล้ว 16 เกมเลยนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับสำหรับเอมโปลีในชั่วโมงนี้ ส่วนนาโปลีครับก็มีสถิติ 1 ตัวที่จะว่าแปลกก็ได้นะครับ เนื่องจากนาโปลีไม่ชนะใครในบ้านมา 2 เกมติดนะครับกลับกลายเป็นว่านาโปลีเล่นเกมเยือนในฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก โดยที่เกมเยือนของนาโปลีตอนนี้นะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว 9 นัดติดต่อกันนะครับ โดยเฉพาะ 5 เกมหลังสุดเนี่ยนาโปลีเก็บชัยชนะจากเกมเยือนได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคู่นี้ละครับเรทราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับ บางสำนักเนี่ยราคาไหลล่วงหน้าไปแล้ว 1 ลูกนะครับดังนั้นครับคู่นี้ผมแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อน่าจะดีกว่านะครับ เนื่องจากนาโปลีในชั่วโมงนี้เกมรุกยังดูเฉียบคมและก็มีความหลากหลายมากกว่า ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่นาโปลีลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ เป็นคู่ระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ จะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 18 เสมอ 8 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 66 เสียไป 27 ประตู มีอยู่ 62 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 33 นัด ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ไป 11 เกม ยิงได้ 52 เสียไป 43 ประตู มีอยู่ 52 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับ เชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เป็นเกมที่เวสต์แฮมครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์3-2 นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยมาเตโอ โควาซิช คัลลัม ฮัสซันโอดอย เบนชีเวล อันโตนิโอ รูดิเกอร์ และก็อันเดส คิดเตนเซนนะครับ โดยที่วันนี้นะครับโทมัส ทูเคิลมีปัญหาในเรื่องผู้เล่นในแนวรับนะครับเนื่องจากทั้งคริสเตนเซนกับรูดิเกอร์ มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่เลยแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมด้วยดังนั้นครับเกมนี้น่าจะเป็นชื่อของอาร์สปริเกต้ามายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ลีสเจมจะออกมาเป็นวิงแบ็กมากกว่านะครับ โดยที่วันนี้ทูเคิลจะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้จอร์จินโญ่เล่นคู่กับกองเต้นะครับริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยน่าจะเป็นลิเซียมมากกว่าอาร์สปริเกต้าแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมากอนอลองโซหน้าต่ำนะครับก็จะมีติโมเวเนอร์กับเมสันเมาส์นะครับหน้าเป้าก็จะวางคายฮาวเวิร์ดลงลาดตาข่ายนะครับซึ่งจากแผนผังเนี่ยผมยังมองว่าอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้ระหว่างคายฮาวเวิร์ดกับติโมเวเนอร์นะครับ ส่วนฝั่งเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเคิร์ซูมาอิซาดิยอปแล้วก็แองเคโลออกบอนนานะครับ สังเกตดีๆนะครับ3รายชื่อที่มีอาการบาดเจ็บเป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งหมดเลยดังนั้น เวสต์แฮมเองก็มีปัญหาในเรื่องผู้เล่นที่บาดเจ็บในตำแหน่งเดียวกันถึง3รายเลยด้วยกันเลยนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าเดวิดมอยนะครับจะขยับเบนจอห์นสันที่ปกติแล้วเนี่ยเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาวันนี้จะถูกจับมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ครับคาดว่ามอยจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่ตรงกลางก็จะเป็นโทมัสซูเชกเล่นคู่กับเดแคนไลท์3แนวรุกครับวันนี้จะมีจาร์ลอตเบอร์เวนมาเนลลาซินีและก็ปาเวลฟอร์เนลหน้าเป้าก็จะวางมิเคลอันโตนิโอลงลาดตาข่ายเช่นเดิมครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ภาพรวมถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเชลซีอยู่อันดับที่3ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เชลซีพลิกล็อกแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์4-2นะครับ ผลประกอบการของเชลซีจาก 5 เกมที่ผ่านมาเชลซีพาวินไป 3 เกมติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% จากการทำกำไรส่วนฝั่งเวสต์แฮมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมครับทำได้เพียงเสมอกับเบอร์ลี่และจบด้วยสกอร์1-1 ไปนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เวสต์แฮมทำแต้มหล่นหายไปอีกนะครับผลประกอบการของเวสต์แฮมจาก 5 เกมที่ผ่านมาเวสต์แฮมพาตีบวกไป 2 เกมติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นเชลซีผลงานดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดนะฮะเชลซีเพิ่งแพ้มาเรียกได้ว่าแพ้คาบ้านเลยนะครับซึ่งคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเชลซีต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแข็งโป๊กเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เรทสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับราคาไหลล่วงหน้าของเรทสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับก็มาดูสถิติสูงต่ำของทั้ง 2 ทีมนี้เมื่อยามที่ได้เจอกันกันสักหน่อยนะครับ10 เกมหลังสุดที่ได้เจอกันนะครับเรทสูงต่ำนะครับดูฮะอัตรา สกอร์ต่ำนี่มีถึง 6 เกมเลยด้วยกัน ฉะนั้นครับคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยก็ต้องบอกว่ามักจะเป็นเกมที่เล่นกันแบบอึดอัดพอสมควร ซึ่งถ้ามาดูสถานการณ์ของทั้ง 2 ทีมนะครับ เชลซีที่อยู่อันดับ 3 เนี่ย ถึงแม้ว่าคะแนนจะอยู่เหนือสเปอร์อยู่ประมาณ 5 แต้ม แต่ก็ไม่การันตีอันดับ 3 100%นะครับ เนื่องจากยังเหลือเกมอยู่อีก 7 เกมด้วยกันสำหรับเชลซีพูดง่ายๆว่าตอนนี้เชลซีก็ประมาทไม่ได้นะครับ ส่วนฝั่งเวสต์แฮมก็ต้องเร่งไต่อันดับขึ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ ตอนนี้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 52 คะแนนนะครับ มีคะแนนตามอันดับ 4 อย่างสเปอร์อยู่ที่ 5 คะแนนนะครับ เหลือการแข่งขันอยู่อีก 5 นัดสำหรับเวสต์แฮมเนี่ยถือว่ายังมีโอกาสนะครับ ถ้าตามทฤษฎีนะครับเวสต์แฮมมีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยต้องมาลุ้นกันแบบนัดต่อนัดกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นครับเกมนี้นะครับต้องมาวัดกันที่แนวรับของทั้ง 2 ทีมนะครับ เชื่อว่าวันนี้เชลซีนะครับการที่ขาดอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับอันเดรียส คริสเตนเซนผมมองว่าส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเกรดฟุตบอลเวสต์แฮมในชั่วโมงนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับการทำทีมของเดวิดมอยเนี่ยเกมนี้นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะออกไปที่หน้าเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าผลจะออกไปที่หน้าเสมอแบบนี้เรทเปิดมา 1 ลูก ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับ เป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ เป็นคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ เจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับ จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 23 เสมอ 7 แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 83 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 76 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 17 นะครับ แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 18 เกมยิงได้ 34 เสียไป 53 ประตู มีอยู่ 29 คะแนนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นโรเบโตเฟมิโนนะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของทัพหงแดงก็ ค่อนข้างจะ full team เลยทีเดียว โดยที่วันนี้คาดว่าคล็อปจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ แนวรับ 4 คนนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายก็จะใช้แอนดรูโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์ฮาฟก็ยังคงจะเป็นเวอร์จิลฟันไดเล่นคู่กับเจอร์มาติปนะครับกลาง 3 คนนะครับ กลางรับก็จะเป็นฟาบินโยนะครับขนับข้างด้วยเตียโก้คันตาร่าแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้โมเมดซาร่าดิเอโก้โชตาแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับส่วนฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ถึง 6 รายด้วยกันเลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยทอมเดวิส นาธานเพเทอร์สัน ดอนนี่ฟันเดอร์เบก โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน แอนดอสทาวเซน และก็อังเดโกเมสนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าแลมพาร์ดจะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดเช่นเดิมนะครับแนวรับ 4 คนฝั่งขวาก็จะเป็นเซมุตโคแมนฝั่งซ้ายก็จะใช้วิตาลีไมโคเรนโกนะครับกลางรับ 3 คนนะครับก็จะมีอับดุลไลดูกุเล่อัลลันและก็ฟาเบนเดลนะครับหน้าต่ำครับก็จะมีอเล็กซ์อูบวีกับแอนโทนีกอนดอนนะครับหน้าเป้าก็จะวางลิชาลิซันลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันในไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันนะครับ เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับกัลโช่เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอเจอกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันเลยนะครับเจ้าบ้านลาซิโออยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 65 เสียไป 48 ประตูมีอยู่ 56 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเอซีมิลานตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วนะครับเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะโรม่าไปด้วยสกอร์ 3-1 เนี่ยทำให้อินเตอร์มิลานครับแข่งไป 33 นัดมีแต้มมากกว่ามิลานไปอยู่ 1 แต้มแล้วนะครับ ซึ่งมิลานแข่งไป 33 นัดเนี่ยชนะ 21 เสมอ 8 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 58 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 71 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งมิลานครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นเกมโคปาอิตาเลียนะครับเป็นเกมที่มิลานครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ แล้วก็เกมลีกนัดแรกของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นมิลานนั่นแหละฮะเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป 2-0 เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอภายใต้การคุมทีมของเมาริซิโอซารีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยเปโดโรดริเกสกับอดัมมาลูซิกนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าลาซิโอจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีลูคัสเลวาเป็นตัวตัดเกมนะครับขนาบข้างด้วยลุยส์อเบโตกับเซอร์กีเมเลนโควิชซาวิชนะครับ3แนวรุกครับวันนี้ก็จะมีฟิลิเป้แอนเดอร์สันชิโร่อิมโบมิเล่แล้วก็มาเตียซักคายีนะครับส่วนทีมเยือนเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโนปิโยลี่รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเซมอนเกีย อันเตเลบิชและก็อเลสซานโดฟลอเรนซีนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าปิโยลี่จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับตรงกลาง 2 คนก็จะมีซันโดโตโนลี่เล่นคู่กับอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับ3นะลูกครับวันนี้ก็จะมีอเล็กซ์เลเมเกอร์ฟองเคซี่และก็ลาเฟลเลอาส่วนหน้าเป้าก็จะวางโอลิเวียชิลูลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านลาซิโออยู่อันดับที่7เนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลาซิโอครับเปิดบ้านเสมอกับโตริโนไปด้วยสกอร์1-1ผลประกอบการของลาซิโอจาก5เกมที่ผ่านมาลาซิโอพาตีบวกไป2เกมติดลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนฝั่งเอซีมิลานอยู่อันดับที่1ในตอนนี้นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่มิลานครับลงเล่นรายการโคปาอิตาเลียแล้วก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์3-0นะครับผลประกอบการของฝั่งมิลานจาก5เกมที่ผ่านมามิลานพาตีบวกไปที่2เกมติดลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% เท่ากับลาซิโอนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้ครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาไหลล่วงหน้าเนี่ยคาดว่าจะไปทางมิลานต่อปปนะครับซึ่งสถานการณ์ของทั้ง2ทีมนี้นะครับค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรถ้าเรามามองถึงขุมกำลังเนี่ยเป็นฝั่งมิลานดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เนื่องด้วยเอซีมิลานนะครับมีเรื่องแชมป์กัลโช่เซเรียอาเป็นเดิมพันนะครับดังนั้น ในเกมนี้คาดว่าเอซีมิลานจะมาเล่นแบบถวายหัวอีกหนึ่งเกมแล้วนะครับคู่นี้นะครับผมขอเอ็นเอียงไปฝั่งทีมเยือนอย่างเอซีมิลานเชื่อว่าวันนี้น่าจะมาเฉือนชนะออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีกาสเปนคู่เดียวในค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับเจอกับราโย่ บาเยกาโน่นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามคัมป์นูนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว32 นัดชนะ 18 เสมอ 9 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 61 เสียไป 32 ประตูมีอยู่ 63 คะแนนครับ ส่วนฝั่งลาโยอยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ไป 15 เกมยิงได้ 33 เสียไป 38 ประตูมีอยู่ 37 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นฝั่งบาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้ 9 นัดแล้วก็เป็นฝั่งลาโยครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดซึ่งเกมที่ลาโยเอาชนะได้นะครับก็เป็นเกมล่าสุดนี่นะฮะ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นลาโยเอาชนะบาร์ซ่าไปด้วยสกอร์1-0นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอนาเดสนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นเปดี้กับมุตซาวักเก้นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าชาบี้เอนาเดสจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนก็จะมีซิโกบุตเกต กาบี้แล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับ3นรุกครับวันนี้จะใช้อุสมานเดมเบเล่เปแอร์อเมริกโอบามิยองแล้วก็เฟรันตอเลสนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนราโย่ บาเยกาโน่ภายใต้การคุมทีมของอันโดนีเอลาโอลารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยมาตินเมเกลันและก็เอสเตบันเซเวจิสนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าราโย่ บาเยกาโน่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ 3 แนวรุกนะครับก็จะมีอีซี่ปาลาซอนออสการ์เตโคแล้วก็อันบาโลกาเซียนะครับหน้าเป้าก็จะวางเซจี้กวาเดียล่าลงล่าตักข่ายแนวนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่2ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาร์เซโลนาครับบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดัดมาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับซึ่งผลประกอบการของบาร์ซ่าจาก 5 เกมที่ผ่านมาบาร์ซ่าพาตีบวกไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับนอกนั้น 4 เกมเนี่ยเป็นบาร์ซ่าพาติดลบทั้งหมดเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% จากการทำกำไรเพียงเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งราโยอยู่อันดับที่ 14 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ราโยครับบุกไปเอาชนะเอสปาโยมาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ผลประกอบการของราโยนะครับก็ไม่ต่างจากบาร์ซ่าเลยนะครับจาก 5 เกมนี้ราโยพาตีบวกไป 1 เกมยกไป 1 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% เท่ากันเลยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่บาร์เซโลนาต่อที่ลูกครึ่งเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาค่อนข้างจะแข็งมากเลยนะครับเรทอัตราสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ 3 ลูกนะครับเราไปดูสถิติสูงต่ำของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ สูงต่ำของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่ง จาก 10 เกมเนี่ยคู่นี้ยิงสกอร์ทะลุเรทสูงต่ำอยู่ที่ 7 เกมนะครับก็น่าสนใจนะฮะสำหรับสกอร์สูงคู่นี้ และถ้าเรามาเทียบคุณภาพผู้เล่นเนี่ยแน่นอนครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับภาพรวมเนี่ยทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าสวนทางกันเป็นอย่างมากนะครับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยบาร์ซ่ามีผลงานที่ย่ำแย่นะครับ ส่วนราโยในช่วงต้นฤดูกาลผลงานเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องถึงขนาดขึ้นไปถึงหัวตารางเลยทีเดียวนะครับและจุดเปลี่ยนนะครับก็เป็นช่วงตลาดเบรกหนีหนาวนะครับบาร์เซโลนาผลงานก็ดีวันดีคืนนะครับส่วนฝั่งราโยหลังจากนั้นมาก็ผลงานก็ดำดิ่งลงมาเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ไม่แปลกเลยนะครับที่เรทราคาจะเปิดมาถึงลูกครึ่งนะครับเกมนี้กำแพงที่ตั้งไว้ถึงลูกครึ่งเนี่ย ผมยังเอ็นเอียงไปฝั่งบาร์เซโลนาคาดว่าวันนี้บาร์ซ่าจะเก็บ3แต้มในบ้านได้ทีนี้เราต้องมาลุ้นกันว่าเม็ดที่2บาร์ซ่าวันนี้จะมาไหมดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนา ลุ้นเม็ดที่2ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์พูดคุยมากันได้นะครับ สำหรับ 5 คู่นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีก 1 รอบนะครับคู่แรกครับเอ็มโปลีกับนาโปลีผมเลือกต่อไปที่นาโปลีคู่ที่ 2 ครับเชลซีกับเวสต์แฮมผมเลือกลองไปที่เวสต์แฮมคู่ที่ 3 ครับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่ 4 ครับลาซิโอกับเอซี มิลานคู่นี้ผมเลือกวางไปที่มิลานและคู่ที่ 5 ครับบาร์เซโลนากับราโยผมเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนา กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ